ชุ่มฉ่ำหัวใจ พระเอกหนุ่มคิมซอนโฮ แจกความสดใสรักษาสัญญา บินลัดฟ้ามาประเทศไทย ร่วมงาน teacha Exclusive Event with คิมซอนโฮ พร้อมกิจกรรมสุด Exclusive เรียกว่าจะไม่ให้แฟนคลับรักยังไงไหวสำหรับพระเอกหนุ่มคิมซอนโฮ ที่สัญญาว่าจะกลับมาเจอแฟนๆชาวไทยอย่างแน่นอน และล่าสุดนั้นคิมซอนโฮก็ทำตามสัญญา บินลัดฟ้ากลับมาที่ประเทศไทย เพื่อร่วมงาน teacha Exclusive Event with คิมซอนโฮ ซึ่งเป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ teacha และกิจกรรมสุด Exclusive กับคิมซอนโฮ โดยผู้ที่คว้าตัวพระเอกหนุ่มคิมซอนโฮมาเอาใจแฟนๆในกิจกรรมครั้งนี้นั้น คือแบรนด์ teacha คอมบูชาในรูปแบบผงคุณภาพเยี่ยม ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ที่คิมซอนโฮเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จุดประสงค์ก็คือเปิดตัวคิมซอนโฮในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ teacha อย่างเป็นทางการ ซึ่งนับได้ว่าเป็นแบรนด์แรกในไทยที่พระเอกหนุ่ม Say Yes ร่วมงานด้วย พร้อมทั้งนี้แบรนด์ teacha จึงจัดกิจกรรมเพื่อเอาใจแฟนๆชาวไทย กับกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะไม่เหมือนทุกครั้งอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ